กี่ต้มพาแต่เมื่อเราโอบพี่น้องเลยโอบอยู่พอเพิ่นมาตะลียงงัวพี่น้องตอนนี้สิบโมงกว่าพี่น้องจ้ารปสิพากันข่าวในเมืองพี่น้องลูกสาวไปนามาหน่อยปในเนืองไปรับข่าวดีไปสื่อของมาเตรียมงานเพราะว่าเค้กนรก็สั่งนำร้านบามีเนาะเตรียมงานวันเกิดร้านสาว แนสาวของป้าของลุงยังไงมันเกิดพรุ่งนี้สบายดีเด้อพี่น้องเอฟซีทุกคนทุกท่านสบายดีพี่น้องข้าพเจ้าแล้วขอยลงมาจากจุดขึ้นมางงกว่ากระเทียมให้ซื้อมาตะกุ่นกระเทียมอยู่ฮานเบิร์ตเซอร์ไพร์พี่น้อยเซอร์ไพร์เดียรกลับมาจังหวะกันเนาะมีเซอร์ไพร์อีกแล้วเซอร์ไพร์นองๆร้านอีกแล้ว สิขึ้นไปขึ้นไปลาบคาวดีแล้วก็สิซื้อผักซื้อหมี่ลงมาเลยเนาะซื้อผ<ม>ักซื้อ่อากระมีนะแต่ว่าน้ำม,มันเห็ดบบเป็นเบิดแบบ์ัดมันแบบกระปุ่มกระเสบมันโคตดเสบไปคนละแบบแต่ว่าหมักเบิด์ตสองว่ากับโบเป็นเสบไปคนละแบบแต่หมักเบิด์สองทั้งหมักน้ำหมักเบิด์สองหมกักกระปุ่นกระมีนะแล้วก็พอหมักนะกระปุ่นกระมีกระม,มุกกระทะ แต่ว่าเขาเปียกนะบมหมักแต่กินได้พี่น้องกำลังเดินทางออกจากบ้านพี่น้องสิบโมงกว่าบอกปันลงเรียงัวเนาะอันโลงเรียงเจะเป็นองค์การจะตั้งเขาติเฮ้ยเขาให้องค์การจะตั้งพวกกันแม่บ้านพอบ้านอะก็พวกกันโหน้าอันนันพวกโหนาเป็นยิ่งเจ้าเจ้าขเป็นยิ่งเป็นบักเ่าเผาสั์ อยู่เพื่อนเป็นอีสังพ่อๆกันอยู่ตลาดด้วพี่นางเด้อไปหลับไปหลับข่าวดีแล่กะกเข่าซื้อพักมาเตรียมว่าพักเสริมห่อก็มีอยู่แต่มันบอลายเนาะมักถั่วพักเสริมมาเห็ดเนื้อกระปุนเดี๋ยวจังขีปต่อไปว่าเสื้อผ้ายียังอีกเนาะโอ้ยดีใจตื่นเต้นเลย อาศัยข้อมูงบ่แหล่ะโอ้ก็ลืม,มถึงแล้วถึงในเมืองแล้วจะเข้าตลาดท่านผู้ชมนี่มารับข่าวดีพี่นอ้องข้าบอได้ข่าวธนาคารเดี๋ยวมาเอาในตัวแทนเป็นตัวแทนเป็นฮับอแปะตัวเลขแล้วมาเอาสิบตัวเลขแล้วมันเฮิงแนแล้วเป็นกันสิฮักไน่ได้เลยร้อยดอนหนึ่งร้อยดอนจกเอื้อย ทางทางเมืองนอกเนาะหลดเนี่ยคือเจอทางหนาวา,ากเงินมาผูกเครล้านสาวซื้อเค้กวันเกิ100ดหนึนะ่งร้อยดอเนาะเปอนกะหายล้านทุกปีทุกปีขอให้เมนเนก้บวันแม่เนาะขอให้แม่แม่ทุกคนเอือเอ้อยๆทุกคนจงอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงลำรวยลำรวยเดอ้อ การสั่งเค้กหนึ่งก้อนเนาะอยู่ห่านร้านเบามีหน่อยกาสิผูกแค้นร้านสาวเป็นทุนการศึกษาขอบคุณละลายเอื่อยเด้อขอบคุณเอื่อยทางทางอเมริกาเนาะขอบคุณป้าม่และไปะนัง่งนั่งนอนทาแม่เขาไปเอาเงินเพิ่เติบขอบคุณเด้อป้าขอบคุณเด้อป้า,ปาที่ให้ เงินล้านมามันเกิดมาผูกแค้นล้านล้านกัดสิใส่เงินเป็นทุนการศึกษาเาบาวาดิเว่าเป็นสบบร์ด้เออนียกูแถบบอกไปข้าตลาดอะจังได้กับข้อให้เอื้อยทุกๆคนแม่แม่ทุกๆคนจงสุขภาพแข็งแรงเป็นห่มโพ่มใส่ให้น้องให้นุ่มให้ลูกให้ล้านตลอดปีตลอดไปเด้อธุสาธุสาธุได้หลับเลยเอือยเด้อมาเอาหมาว่านนี่ เขาปิดเขาบอกเปิดมาท<ต>ำก่อนเขาไปสื่อเอาพักนอเลยจ้ะเอาปลาเมื่อเวียนเ,เดี๋ยวเมื่อหลับข่าวดีอีกอยู่บ้านพี่เนยเต้นเต้นตื่นเต้น,ตน,ตน <laughs> ดีใจไปเดินตลาดพี่นเนาะจุดยังซื้อหมอกถ่านนะหมอกกระถ่านกาแฟป้าป6โ,โบได้ถ่ายคลิปมาแล้วตลาดโดนนะท่านผู้ชม ไปซื้อ,อยังไหนก็ไม่ลืมเลยอ่ะซื้อปลาไปซื้อปลาไปปลาเนินซื้อปลานิน,น,นกับพี่ราม่าพี่มาพี่ซื้อปลานินกับยังนอ,นอแมงเส้นกระสังค์ค่ะหวานอยากกินเด้ โลเท่าร่นะเอาเอา3โลหึระก่าวนางบ่มีเนาะเอมีเด้ออาหารนี่เลยก็ได้แม่น้องเทนสั่งประกาศข่าวกับกบงเพิ่นสิเอามาเฮ็ดมกิน่ซื้อปลา3กิโล mưa tham ở à lại để lo luôn chìm nạn nèo kìm nèo kìm Nó kìm nèo Để nèo kìm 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 hả kìm nèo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  เออเาสามยละโย่สงงอถุงถุงเท่าไรก็เจ็ดันเอาสองกาโอ้โอ้มันอันนั้นองเเอาโลทยประกาศเาวฮะโลสามสิบเออเอาโลห อ่าน,น้อาแม่น้องเท่นฝาน้องด<ง>ูนน่อตักเสริมอันนี้มาหาพันกีบสามสิบพันอันนั้นปักกาดขาวนะ่เลย,เลยรวม่มรวมเป็นเงินกีบเลยเนาะเอ่อที่ม่ะขายจังไดนะ เทียมฮะแมนเพนเบิร์ดโล่สี่สิบพันไปนะสองแสนสามโอเคลอยหิวสอยพออ่ะอันนี้มิตรภักแมนเทนเอาไอ้อสการตาจไปซื้อตะปูหรืลอะกันออกเมือจ้ะไปปลากระโคกอ่ะ ปลาลอยโคกมัดเสีいい้ยเล็กอ oh, si hey, ันน um ี้เป็นตะหัวเนาะโอ้ยเหมืนาสต์ันียันมาเขาเลียงกล้วยผัดบอสือไปสือเลขอําไก่เลขยังไปผูกอ้ยผันคิวบอกเอาเหมืนาสตว์ยาอ๋ดวงกำลังมาไม่ใหญ่ปะเขาเขาบเอากยเลขคู่เกล

เฮ้ยราไซื้อหมอกกระทะหมอกกระทะขาดห่านได่สิมียูนิาัยเห็ดกินเห็ดกินดูจนหมอกกระทะักเทถอได้ตัวนี้เออเอาตัวถือถือก็กชิพันนั่นแหละเอาตัวถือถือนี่แล้ไปใส่ยังแพงแช่ไอ้ขวดถอาไดนี่ซสันไลกับเบิร์ด ไปเอาซ้ำม,มาแล้วไปเอามาซ้่แล้วพอมานะพวงเลยแต่แต่พักยกังได้กะคลิปนี้กะได้รับข่าวดีจกเอื่อยทางเมืองนอก,นอกเนาะที่มีตาร้านสาวผ่านเงินมาซื้อเค้กนะกะถูกแทร้านสาวเนาะแต่ำอะไรเป็นธุรกันตกษาขอบคุณหลายเด้อคลิปหน,น้ากะจะได้รับข่าวดีอีกด้านนี้เปน็นองอเลย นัย่ยจะนั่งเขาย่างบ่ล่ะเพื่อนนะดแดดแบบพี่น้องเลยสะเทือนเลยแหละแดดแรงมากใช่เลยเอาละเอาปอนใส่หมอก,กระทะนะลูกนี่นี่มันน้ำสีหอด,ดปอนใส่หมอก,กระทะเอาออกมาก่อนไซส์หนึ่งเออแล้วก็ห้อยห้อยหอย,หอย,ยจะไปหนักก็ได้เด้อ ไายายแดดเป็นลมพี่น <PA carbohyd> ้องไปพ้นสิมาได้มาแรงเนี่ยนะเดแดแห้งปปนี่นะทันมาบอออกเเียบมันเหนือมัพ้นเอเฮนคือหอมแทะปกงงกวางทังน้ไหนาอีกคนมันห้อมได้ยังไงเอา บนทัง้งเจ้านะท่านหนึ่มทั้งเจ้าคุณโอ้คืองามทะลุดันเลยฮะโฮ้ยคืองามแท้เห็ดเห็ดแบบละโจนอยู่นะงามเนาะเออโอ้โหรถหน่ายหัวค่ะหนายเดินทางเมื่อปฎิรุ่มยังแต hmm. oh, oh, uh, the ่ว่าเฮ้ยมา่อ mm ับข่าวดีต่อคลิปคลิปหนาพี่น้องเลยโอ้ยดีใจห่มๆคลิปในก็ดีใจโอ้ยมื่อนี้ได้ฮับข่าวดี สองสอนสามสอนพ like hey, ี่น้องเอ้ยดีใจเป็นบ mm ุญของผู้ขาแล้วก็ขอบคุณว่าขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณถูกถูกคนถูกกำลังใจที่อุปธรรมคับสู้เบิ่งแย่งตลอดมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกถูกคนที่เบิ่งตีแย่งขอให้ได้บุญหลายในตะวันแม่เนาะ